สวัสดีเช้าวันใหม่ของอีกวันนะคะ วันนี้เราจะมา พาทุกคนมาที่ แหล่งเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดลพบุรีนะคะ ซึ่ง ตรงนี้ ก็เป็น ปราสาทเก่าแก่ของที่นี่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวทุกคนมาดูด้านหลังกันนะคะ นี่ค่ะ พระตำหนัก I don't know parking you want park oh I have same ten baht same same price thirty baht นี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต หาที่จอดรถก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนชมค่ะ ที่นี่คือพระตำหนักทะเลชุบศรนะคะ ทุกคนพระที่นั่งเย็น นะคะ นี่ทุกคน ที่นี่คือประวัติความเป็นมานะคะ ทุกคน อายุหลายร้อยปีมากเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ ต้นไม้ นี่นะคะ ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน เนี่ย ตอนนี้คนเข้ามาเดินเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนคะเหมียวอยากจะถ่ายบรรยากาศข้างในให้ทุกคนได้ดูนะคะ
ทุกคน
เพียงแต่ว่าเขามากันกลุ่มใหญ่ไม่สามารถที่จะถ่ายบรรยากาศข้างในได้ ต้องขออภัยด้วยค่ะ นี่ค่ะทุกคนบริเวณรอบๆเดี๋ยวเราไปหามุมที่อื่นก่อนนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ประทับอีกที่หนึ่งของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทุกคน สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างก่อนพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบแปด นอกจากนี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระนารายณ์มหาราชยังทรงใช้สถานที่ศึกษาจันทรุปราคาในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสองร้อยยี่สิบแปด ด้วยนะคะทุกคน เนี่ยทุกคน เห็นไหมคะว่าสวยอยู่เหมือนเดิมนะคะ ถึงมันจะเก่าแก่ มีความผุพังไปบ้าง แต่ก็ยังเห็นโครงสร้างให้เราเห็นอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนเดินรอบๆก่อนนี่ค่ะทุกคน ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะคะ ตอนนี้มันดูเหมือนมืดๆเหมียวก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากว่าชอบสถานที่เก่าแก่ วัดเก่าแก่ ถ้าหากว่าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เหมียวด้วยนะคะ จะได้นำภาพบรรยากาศแบบนี้มาให้ดูได้ชมได้ติดตามให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆค่ะ
เนี่ยค่ะทุกคน
ขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ